ถ้าเสร็จแล้ว
มาทุกทีมึง
ทำไมอ่ะ ไม่เอาลงมาโดน ยังไม่เอาลงอ่ะ
ค้นยาต่อ ไม่ถึงจริง อันนี้ใกล้
เอาเลยก่อนเลยก่อนขยับเข้าไปก่อนขยับเข้าไป
ผมอาละวาดครับ เขาจะให้ผมเดินไปหน้าวัดนะครับ ขอโทษครับ ผมขอโทษนะครับ เขา ฆ่ากูอ่ะแล้วทำไมมึงยอมเองแล้วมึงมาเอาตังค์ไปอ่ะ เอาตังค์ไปแล้วทีนี้มาบอกอ๋อไม่ใช่ปุ้ย
เติมเงินถ่ายได้อย่าไลฟ์อ่ะเองไลฟ์สดเหรอ
ครับ
ฝั่งนี้มีมันประกบ
ผมรู้แล้วครับผมเข้าอยู่ครับ
ล็อกประตูยังอ่ะล็อกในอ่ะ
ไป ถอดอาวุธถอดอาวุธ
อนุญาตเดี๋ยวขอถ่ายรูปคู่กันหน่อย
ประกบด้วย